นะครับรถเบนซ์ GLA 200 นะฮะมูลค่าถึง 2,090,000 บาทนะฮะ ให้กับผู้โชคดีชาวชัยนาทนะครับเป็นใครครับเป็นใครครับ เป็นพ่อของใครครับ เป็นลูกสะใภ้ที่ได้ ชื่ออะไรฮะ ต้อยอ่ะคุณต้อยคุณต้อยขวัญใจ อ่ะอยู่ไหนยกมือหน่อยยกมือหน่อย ประกาศผลไปตั้งแต่วันไหนฮะชัยนาทเนี่ย
วันไหนครับ
วันที่ 5 เมษายนโอ้โหทำไมมีสองฝาฮะ
ฝาไหนครับฝาที่ถูกอ่ะ
ฝาไหนฮะ
สีเหลืองค่ะ
แล้วสีฟ้าเก็บไว้ทำไมอ่ะ
วันหยุดวันนั้นส่งคู่กัน
อ๋อส่งคู่กัน
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 23 อยู่บ้านวังไผ่หมู่ที่ 2 ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ
ทำอะไรครับทำหน้าที่อะไรครับ
ก็จับกลางครับ ไปทำทั่วครับทำ
แล้วค่าแรงวันเท่าไหร่ครับตอนนี้
วันละ300ครับ
แฟนก็หาเลี้ยงครอบครัว มีลูกกี่คนนะ
2ค่ะ
ลูกสองคน
คุณอะไรนะฮะ
นัทค่ะ
คุณนัทนะฮะ คุณนัทเดี๋ยวช่วยดูนะฮะอันนี้ก็คือประกาศผลของเรานะฮะรหัส10หลักนะครับ
5 2 7 6 1 4 9 5 0 8 6 ถูกค่ะ
10หลักเขาบอกถูกหมดเลยฮะ
คุณเห็นไหมเบนซ์คันนี้ GLA 200 มูลค่า 2,900,000 บาทเป็นของคุณแล้วครับ
ทำน้ำตาตกกันไปเลยนะ
ขาย เหรอขายแล้วได้เงินมาทำอะไรครับ
เอามาใช้หนี้แล้วก็ส่งลูกเรียนสร้างบ้านแล้วก็ทำธุรกิจส่วน
โอ้โหทำได้เยอะเลยนะทำได้หลายอย่างเลยนะ แล้วตอนนี้มีหนี้สินเยอะไหม
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
30,000 กว่าบาท
โอ้นิดเดียวเองเดี๋ยวก็รีบเอาไปใช้เขา
ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะเป็นรางวัลของหนูอะค่ะตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะได้จับอะค่ะ
ฝาที่ส่งไปเป็นรสชาติอะไรครับ
เลมอนค่ะ
อยู่เนี่ยอ๋อ
ซื้อร้านยายหน้าบ้านค่ะ
อ๋อร้านยายหน้าบ้าน
ร้านค้าอยู่หน้าบ้าน
แล้ว คิดหรือยังครับ2,900,000จะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้หนี้แล้วก็สร้างบ้านใหม่ เก็บไว้ให้ลูกเรียนแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
แล้วมีหนี้อยู่ไหมฮะ
มีอยู่30,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้นิดเดียวเอง อ๋อ
ใช้หนี้นะคะ
เป็นหนี้อะไรอยู่
หนี้หมู่บ้านตอนแรกกู้มาสร้างบ้านโดนไล่ที่ที่เก่าค่ะพ่อกับแม่เขาเลิกกันตั้งแต่หนูยังเด็กพ่อกับแม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม ตอนนี้เขารู้หรือยังครับ
รู้ค่ะแต่เขาเพิ่งกลับไปก่อนที่ ทีมงานโทรหา
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยไหมครับ
อยากให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยหนูไม่เคยอยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กแล้วอยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันค่ะ อยากมีครอบครัวอบอุ่นเหมือนคนอื่น
แล้วเราทำอะไรอยู่ฮะ
หนูเลี้ยงลูกค่ะเลี้ยงลูกอยู่บ้านแฟนทำงานคนเดียว
อืมแฟนทำอะไรอ่ะ
ทำก่อสร้างค่ะ
แล้วทำไมเรายังไม่ได้ทำงานครับ
มีลูกเล็ก อีกคนหนึ่งเพิ่งขวบกว่าๆค่ะ
อยากให้มันเป็นยังไงอ่ะบ้านในฝันเราอ่ะ
อยากให้เป็นบ้าน ดีเหมือนคนอื่นเขาไม่ต้องอายคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครอบครัวอบอุ่น ไม่มีใครมาว่าไม่มีใครมา ด่าทอ หาว่าไปอิจฉาเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หาว่าเลี้ยงลูกไม่ดีผัวขี้เมาอะไรอย่างเงี้ย ชอบไปยืมหนี้ชอบไปยืมเงินเขาอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไม่มีเขาก็ย่ำยีเรา
อืมเอาแฟนก็ทานเหล้าใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เบาแล้วตั้งแต่ลดความอยากให้เลิกกินเหล้ารักษาสุขภาพ ขอให้เป็นคนดีดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะรักมากค่ะเป็นห่วงเวลาขับรถ เวลาเมาอยากให้เลิก เลิกให้เด็ดขาดไปเลย อยากให้เขาเลิกให้เลิกให้เด็ดขาดสักที
อืม
ให้เขาก็รางวัลยังมีเยอะยังไงมันก็ต้องเป็นของเราสักฝาหนึ่งนะคะ
เออคิดงี้เลยฮะ
ค่ะ เราก็มีหวังเหมือนคนอื่นใครๆเขาก็อยากได้เราก็อยากมีหวังเหมือนคนอื่น
อืม
ขอบคุณมากนะคะที่เอารางวัลมาแจกคนจนอย่างหนูขอให้หนูได้หมดหนี้หมดสินมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นเขาสักทีลูกๆหนูจะได้สบายค่ะ
Ichitan